ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง LEELiFE อยู่กับผมครับ LEEเล่าเรื่องหลอน เรื่องราวที่คุณจะได้รับชมรับฟังต่อไปนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยนะครับ สวัสดีครับทุกคนครับ สถานที่ทำงานของคุณต้องมีการเฝ้าอาคารสถานที่ไหมหรือมีการเข้าเวรหรือเปล่าครับถ้าคุณทำงานเป็นข้าราชการครูทหารหรือว่าตำรวจ แน่นอนครับว่าต้องมีเวรเพื่อที่จะเฝ้าอาคารสถานที่ในช่วงเวลากลางคืนหรือในยามวิกาลนั่นแหละครับมันคือเวร 24 ชั่วโมงที่ให้ข้าราชการเหล่านั้นเฝ้าสถานที่เพื่อดูแลทรัพย์สินซึ่งเป็นของหลวงแล้วครับเรื่องราวเรื่องนี้มันเกี่ยวข้องกับผู้ชายคนหนึ่งตัวเขานั้นเป็นทหารอยู่ในค่ายแห่งหนึ่งทางภาคใต้ครับและตัวเขาได้รับการเข้าเวรเป็นครั้งแรกจนการเข้าเวรในครั้งนั้นครับทำให้ตัวเขาต้องเจอกับเรื่องราวหลอนๆแบบที่เขาไม่เคยคาดคิดมาก่อนเลย เรื่องราวเรื่องนี้จะเป็นยังไงนั้นเชิญรับชมรับฟังกันได้เลยครับ ก่อนอื่นเลยผมต้องขอให้นามสมมุติผู้ชายท่านนี้ว่าคุณกิตแล้วกันนะครับคุณกิตเล่าว่าตัวเขานั้นเพิ่งเรียนจบจากโรงเรียนนายสิบแห่งหนึ่งผมไม่ขอบอกนะครับว่าเป็นนายสิบทหารบกนายสิบทหารเรือหรือนายสิบทหารอากาศผมบอกเพียงแค่ว่าเขาเป็นนายสิบละกันครับตัวคุณกิตนั้นได้บรรจุลงมาประจำการในค่ายแห่งหนึ่งทางภาคใต้ตัวเขาบอกว่าเริ่มต้นชีวิตรับราชการมันค่อนข้างจะดีเพราะว่าเพื่อนในที่ทำงานครับรุ่นพี่รุ่นน้องในที่ทำงาน ซึ่งเป็นกันเองกับเขามากๆต้อนรับเขาเป็นอย่างดีทำให้คุณกิตครับสบายใจที่จะทำงานอยู่ในค่ายแห่งนั้นคุณกิตก็ได้ทำงานในค่ายแห่งนั้นไปเรื่อยๆครับจนครบระยะเวลา1เดือนซึ่งนั่นหมายความว่าตัวคุณกิตเริ่มรู้จักอาคารสถานที่ที่ที่เขาทำงานอยู่นั้นดีแล้ว ทางหน่วยของเขาครับจึงมีการจัดรายชื่อคุณกิตเพื่อให้เข้าเวรที่เขาเรียกว่าเสมียนเวรนะครับซึ่งเป็นตัวแทนของหัวหน้าแผนกเพื่อที่จะให้ดูแลความเรียบร้อยในแผนกตลอดทั้งวันและรวมไปถึงตลอดทั้งคืนด้วย คุณกิตเล่าว่าก็ได้เรียนรู้งานจากรุ่นพี่คนก่อนๆที่เคยสอนตอนที่รุ่นพี่คนนั้นๆเข้าเวรครับสอนว่าต้องทำอะไรบ้างต้องมีการจดบันทึกรายชื่อคนที่มาทำงานคนที่ไม่มาทำงานมีการเรียกรวมแถวเคารพธงชาติทำกิจกรรมอะไรต่างๆพวกนี้ครับคุณกิตบอกว่าเข้าใจและสามารถเข้าเวรได้อย่างแน่นอนไม่ต้องกลัวอะไรเลย เช้าวันนั้นครับคุณกิตก็ได้แต่งตัวเพื่อที่จะมารับเวรครับหลังจากนั้นคุณกิตก็ได้ไปประชุมเวรอะไรกันเป็นที่เรียบร้อยมีการบีบมีการบอกสัญญาณผ่านเพื่อที่ว่าจะได้เดินทางสัญจรในยามวิกาลได้ครับเพราะว่าถ้าคุณไม่รู้สัญญาณผ่านในยามวิกาลในค่ายทหารนั้นคุณไม่สามารถที่จะเดินทางผ่านช่องทางต่างๆในค่ายนั้นได้ หลังจากที่ไปประชุมเวรอะไรเสร็จเป็นที่เรียบร้อยตัวเขาก็ได้เดินทางกลับมาอยู่ที่ทำงานครับเช้าวันนั้นคุณกิตสังเกตเห็นรุ่นพี่คนหนึ่งรุ่นพี่คนนั้นค่อนข้างที่จะมีอายุค่อนข้างที่จะแก่แล้วในที่ทำงานครับหรือเรียกว่ารุ่นพี่ที่อาวุโสมากๆคนหนึ่งเลยล่ะครับรุ่นพี่คนนั้นนำดอกไม้ธูปเทียนและขนมห่อเล็กๆครับนำมาวางบนหิ้งพระแล้วก็ยกมือไหว้ไหว้หิ้งพระนั้นคุณกิตสังเกตครับตลอดระยะเวลา1 เดือนที่เขามาบรรจุในค่ายแห่งนี้ในสถานที่ทำงานของเขาครับไม่เคยมีใครเอาข้าวเอาของเอาขนมหรือแม้แต่จุดธูปไหว้พระบนหิ้งนั้นเลยแต่จู่ๆทำไมพี่คนนี้ถึงมาไหว้พระและนำของมาถวายนะในวันนี้คุณกิตก็เก็บความสงสัยนั้นไว้กับตัวครับหลังจากนั้นคุณกิตก็ได้เข้าเวรได้ตรวจตราอาคารสถานที่ในช่วงเวลากลางวันครับแล้วก็คอยรับข่าวที่มีคนมาส่งข่าวเพื่อที่จะให้แจ้งผู้บังคับบัญชาต่อไปครับคุณกิตก็อยู่ในอาคารแห่งนั้นอยู่มาเรื่อยๆครับรุ่นพี่คนที่อาวุโสที่นำของมาไหว้พระอะไรนั้นครับก็เดินเข้ามาพูดกับคุณกิตและบอกกับคุณกิตว่าเข้าเวรครั้งแรกน้องดูสถานที่ให้ดีๆนะไหว้พระอะไรบ้างก็ดีเจออะไรก็ไม่ต้องตกใจเราอยู่ของเราเขาก็อยู่ของเขาหลังจากรุ่นพี่คนนั้นพูดจบครับเขาก็เดินออกจากห้องไปและก็เดินทางกลับบ้านไปเลยครับเพราะว่าช่วงเวลานั้นมันก็จะ4 โมงเย็นแล้วซึ่งหมายความว่าเวลานั้นครับข้าราชการทุกคนถึงเวลาเลิกงานต่างคนก็ต่างแยกย้ายกลับบ้านตัวเองกันไปหมด ทำให้ตัวคุณกิตครับเหลือตัวเขาเพียงคนเดียวในอาคารที่เขาทำงานอยู่นั้นครับผมขออธิบายลักษณะอาคารที่คุณกิตเข้าเวรและทำงานอยู่ในที่แห่งนั้นหน่อยนะครับอาคารหลังนี้คล้ายๆกับโรงยิมครับตรงกลางจะเป็นโดมโค้งใหญ่ๆซ้ายขวาจะเป็นห้องห้องห้องครับซึ่งแบ่งตามหมวดต่างๆไม่ว่าจะเป็นสารบัญไม่ว่าจะเป็นห้องหัวหน้าหรือห้องที่มีหน่วยงานอื่นๆทำงานอยู่ครับตรงกลางโรงนั้นก็จะเป็นที่เก็บของด้านสุดท้ายโรงก็จะเป็นห้องน้ำครับและตัวห้องนอนเวรที่คุณกิตต้องนอนในคืนนี้มันอยู่ตรงกลางโรงอยู่ตรงฝั่งที่เป็นห้องสำนักงานของหน่วยงานนั้นครับตัวคุณกิตก็ได้เข้าเวรต่อไปอยู่ในอาคารแห่งนั้นครับตัวคุณกิตบอกว่าหลังจาก4 โมงเย็นไปแล้วบรรยากาศมันเงียบมากมันไม่มีคนพลุกพล่านไม่มีเสียงคนคุยกันบรรยากาศมันค่อนข้างน่าจะวังเวงเอามากๆเลยล่ะครับตัวคุณกิตก็เดินตรวจตารอบๆอาคารเผื่อว่ามีใครลืมถอดปลั๊กเผื่อว่ามีใครเปิดน้ำทิ้งไว้ครับตัวคุณกิตก็เดินตรวจตาไปเรื่อยๆเดินตรวจตาไปเรื่อยๆครับจนเดินออกไปนอกตัวอาคารหันมองเข้าไปในอาคารครับตัวคุณกิตบอกว่าเห็นเงาเหมือนมีใครคนหนึ่งมายืนอยู่หน้าประตูห้องนอนเวรที่เขาจะต้องนอนในคืนนี้แหละครับคุณกิตเห็นอย่างนั้นก็ได้ตะโกนเรียกเข้าไปครับว่าใครน่ะมาทำอะไร แต่ทว่าไอ้เงาเงานั้นครับที่มันยืนอยู่หน้าห้องนอนเวรของเขาไม่มีการตอบกลับมาเลยแม้แต่นิดเดียวครับตัวคุณกิตจึงเดินเข้าไปเพื่อที่จะไปเห็นใกล้ๆครับว่าเงานั้นคือใคร แต่เมื่อคุณกิตเดินเข้าไปข้างในแล้ว ปรากฏว่าไอ้เงานั้นมันไม่ได้มีอยู่แล้วมันมีเพียงความว่างเปล่าครับประตูห้องก็ยังคงปิดสนิทอยู่เหมือนเดิมตัวคุณกิตจึงเปิดประตูเข้าไปเช็คให้แน่ใจครับว่าเงานั้นไม่ใช่คนที่เข้าไปอยู่ในห้องของเขาแล้วในคืนนี้ เมื่อคุณกิตเปิดเข้าไปดูก็ไม่มีใครครับมีแค่เตียงนอนกับทีวีเครื่องหนึ่งในห้องห้องนั้นล่ะครับคุณกิตก็เลยตัดความสงสัยน่าจะตาฝาดละมั้งทำงานเหนื่อยมาทั้งวันเดินอยู่ข้างนอกแล้วแสงแดดมันแรงทำให้มองไปข้างในอาจจะเห็นภาพเบลอได้ครับคุณกิตก็ตัดความสงสัยก็เดินตรวจรอบๆจนเสร็จครับเมื่อคุณกิตตรวจเสร็จอะไรเป็นที่เรียบร้อยถึงเวลา 6 โมงเย็นคุณกิตบอกว่าช่วงเวลานั้นมันจะเป็นช่วงเวลาพักของเสมียนเวรครับเสมียนเวรสามารถออกไปทานข้าวออกไปอาบน้ำได้คุณกิตเมื่อถึงเวลานั้นตัวเขาครับก็ล็อกอาคารสถานที่อะไรเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็เดินทางครับออกมารับประทานอาหารที่บ้านแล้วก็อาบน้ำแต่งตัวเพื่อที่จะกลับไปเข้าเวรต่อละครับ เมื่อคุณกิตอาบน้ำทานข้าวอะไรเสร็จ ก็ขับรถมุ่งหน้าไปยังอาคารที่เขาต้องเข้าเวรในคืนนี้ เมื่อคุณกิตกลับมาถึงครับ ปรากฏว่าแจกันดอกไม้ที่ตั้งอยู่ตรงหน้าหิ้งพระนั้น ที่รุ่นพี่ของเขานำดอกไม้มาใส่ใหม่ไว้ในวันนี้ แจกันนั้นมันเป็นแจกันทองเหลือง มันหล่นลงมาจากหิ้งพระ หล่นลงมาตั้งกับพื้น ดอกไม้ที่อยู่ในแจกันนั้น มันก็กระเด็นกระจัดกระจายไปครับ ทำให้คุณกิตรู้สึกสงสัยครับว่ามันจะหล่นมาได้ยังไง ห้องต่างๆเราก็ปิดประตูดีแล้วนี่ แล้วลมจากไหนมันจะมาพัด แถมแจกันก็เป็นแจกันทองเหลือง ซึ่งมันค่อนข้างจะหนัก ไม่น่าจะล่วงหล่นลงมาได้ง่ายๆ ตัวคุณกิตครับ เริ่มใจคอไม่ค่อยดี จนกระทั่ง เขาเห็นตุ๊กแกตัวหนึ่งที่มันไต่ออกมาจากหิ้งพระทำให้คุณกิตตกใจครับ เห็นตุ๊กแกตัวนั้นมันตัวใหญ่พอสมควรไต่ออกมาจากหลังหิ้งพระครับ แต่ทว่าด้วยความตกใจครั้งนั้น ก็ทำให้ตัวเขาคิดได้อย่างหนึ่งครับว่าแจกันมันอาจจะหล่นเพราะไอ้ตุ๊กแกตัวนี้ก็เป็นได้ทำให้คุณกิตครับเริ่มสบายใจขึ้นกับแจกันที่หล่นลงมากระจัดกระจายอยู่ที่พื้น ตัวคุณกิตครับก็นำดอกไม้กลับไปใส่แจกันเช่นเดิม และนำไปวางไว้ตรงหิ้งพระเหมือนเดิมครับ ยกมือไหว้ไปหนึ่งครั้ง หลังจากนั้นครับ คุณกิต ก็เดินตรวจตาในโรงอีกรอบหนึ่ง หลังจากที่ตัวเขาได้ออกไปจากโรงเก็บ หรืออาคารที่เขาทำงานอยู่นี้แล้วครับ เมื่อคุณกิตเดินรอบๆนั้น คุณกิตได้ยินเสียงครับ ได้ยินเสียงคนคุยกัน เหมือนคุยกันอยู่บริเวณด้านหน้าอาคารที่เขาเข้าเวรอยู่ครับ คุณกิตก็เดินออกไปด้านหน้าอาคาร ไปดูว่ามีใครหรือเปล่าที่มาทำอะไรอยู่ในอาคารในเวลานี้ครับ เมื่อคุณกิตเดินออกไป คุณกิตก็ไม่เห็นใครอยู่นอกตัวอาคารเลย แต่ทว่าเมื่อคุณกิตเดินตรวจรอบๆนอกอาคารต่อไปเรื่อยๆ คุณกิตก็ได้ยินเสียงคนคุยอีกแล้ว แต่ทว่าคราวนี้เสียงคนคุยครับ มันกลับไปดังอยู่ในตัวอาคารทำให้คุณกิตเริ่มรู้สึกใจคอไม่ค่อยดี ก็เดินกลับเข้าไปในตัวอาคารใหม่ เพื่อไปดูว่ามีใครมาคุยกันหรือเปล่า จากเสียงที่เขาได้ยินนั้นครับ เมื่อเดินเข้าไปข้างในแล้ว ก็ไม่มีใคร คุณกิตคิดในใจ น่าจะหูแว่วไปเองละ ไม่ต้องไปสนใจหรอก เดินตรวจอาคารอะไรเสร็จเป็นที่เรียบร้อย ทุกอย่างอยู่ในความปลอดภัยและเรียบร้อยดี คุณกิตครับ ก็เดินกลับเข้ามานั่งอยู่ในห้องเวรของเขา เปิดทีวีดู ตอนที่คุณกิตครับ นั่งดูทีวีไปเรื่อยๆนั้น ห้องที่เขานั่งอยู่ประตูครับมันจะเป็นประตูกระจกมันสามารถมองทะลุออกไปข้างนอกได้ตอนที่คุณกิตนั่งดูทีวีอยู่นั้นคุณกิตบอกว่าคุณกิตเห็นเงาเดินผ่านหน้าประตูห้องเข้าไปครับเดินแวบไปครับตัวคุณกิตก็รีบลุกขึ้นมาเปิดประตูออกไปดูแต่ทว่าเมื่อคุณกิตออกไปดูนั้นมันก็ไม่มีใครเช่นเดิมมีแต่ความว่างเปล่าในอาคารที่เขาอยู่นั้นครับ ตัวคุณกิตก็เดินออกไปเข้าห้องน้ำเดินออกไปเข้าห้องน้ำเสร็จตัวคุณกิตกำลังเดินกลับมาตัวเขาบอกว่าได้ยินเสียงคนคุยกันอีกแล้ว แต่นึกได้ครับว่าตอนนั้นเขาเปิดทีวีทิ้งไว้นี่น่าจะเป็นเสียงทีวีละมั้ง แต่ทว่าเมื่อตัวคุณกิตเดินเปิดประตูกลับเข้าไปในห้องเวรนั้น ทีวีที่เขาดูอยู่ มันดับแล้วเสียงคุยกันเมื่อกี้ล่ะมันเสียงใครแล้วทีวีมันดับได้ยังไงตัวคุณกิตเริ่มใจคอไม่ค่อยดีแล้วครับเริ่มกลัวแล้วครับตอนนี้ว่าอาคารแห่งนี้มันมีประวัติหรือมีอะไรหรือเปล่าครับตัวคุณกิตเริ่มกลัวใจหวั่นๆใจวิววิวแต่จู่ๆก็มีเสียงครับเป็นเสียงกริ่งดังขึ้นมาจากบริเวณด้านหน้าอาคารครับเสียงกริ่งนั้น เป็นเสียงกริ่งที่ตั้งไว้ด้านหน้าเผื่อมีใครมาธุระหรือมาติดต่ออะไรครับเขาก็จะได้กดกริ่งนั้นครับเมื่อคุณกิตกำลังไม่สบายใจกับสิ่งที่เขาพบเจอ ต้องตกใจกับเสียงกริ่งนั้นครับก็ดึงสติกลับมาอีกครั้งเดินตามเสียงกริ่งนั้นไปเปิดประตูตรงหน้าอาคารที่ตัวเขาเข้าเวรอยู่เมื่อคุณกิตเดินไปถึงครับปรากฏว่ามีนายทหารเวรคนหนึ่งมาตรวจเวรก็ถามกับตัวเขาไปครับว่าเป็นไงบ้างอาคารสถานที่ปกติดีไหมมีอะไรหรือเปล่า คุณกิตก็ได้รายงานไปครับทุกอย่างอยู่ในความเรียบร้อยอาคารสถานที่เหตุการณ์ปกติครับหลังจากนั้นนายทหารเวรคนนั้นครับก็บอกกับคุณกิตมาว่าเฝ้าดีๆละหากได้ยินเสียงอะไรหรือเห็นอะไรก็พยายามมองผ่านอย่าไปทักนะหลังจากนั้นที่นายทหารเวรคนนั้นพูดจบยังไม่ทันให้คุณกิตได้ถามต่ออะไรเลยแม้แต่น้อยจู่ๆนายทหารเวรคนนั้นก็หันหลังเดินขึ้นรถและขับออกไปเลย ทิ้งความสงสัยคาใจกับคำพูดของนายทหารเวรทิ้งไว้ให้คุณกิตนั่งสงสัยอยู่เพียงคนเดียว ว่าเห็นอะไร มีอะไรเสียงอะไร อย่าไปทัก แล้วอะไรที่พูดนี้มันคืออะไร คุณกิตเกิดความสงสัยและงงงวยอย่างมากครับในตอนนั้นว่ามันคืออะไรกันที่นายทหารเวรคนนั้นบอก ตัวคุณกิตครับ ก็เดินกลับเข้าไปในอาคารตามปกติ ไปนั่งเปิดทีวี นั่งดูทีวีตามปกติครับ ดูทีวีไปเรื่อยๆ เวลาล่วงเลยไปจนถึง5 ทุ่มครับ ตัวคุณกิตบอกว่าเดี๋ยวเราไปเข้าห้องน้ำอีกสักครั้ง แล้วก็กลับมานอนกันดีกว่า เมื่อคุณกิตเดินออกมาจากห้องนอนเวรนั้นครับ คุณกิตบอกว่าคุณกิตได้กลิ่นเหม็น คล้ายๆกับซากหนูตายอะไรประมาณนี้ครับ คุณกิตพยายามเดินตามกลิ่นนี้ไปครับ แต่ทว่าแต่ก็ไม่เจอศพหนูที่คุณกิตได้กลิ่นนั้นครับ ก็เลยตั้งใจว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยไปรายงานเรื่องนี้ให้กับหัวหน้าทราบ และให้คนอื่นๆมาช่วยกันหาดีกว่า ตัวคุณกิตก็เดินไปเข้าห้องน้ำ ตอนที่คุณกิตเข้าห้องน้ำอยู่นั้นครับ ในห้องน้ำนั้นมันจะมีห้องน้ำที่เป็นห้องส้วม แยกย่อยออกไปประมาณ5ห้องครับ ตัวคุณกิตเข้าห้องน้ำอยู่ห้องที่1แต่ทว่ามันมีเสียงกดชักโครกในห้องถัดไปครับทำให้คุณกิตสงสัยว่ามีใครมาเข้ากันเหรอเวลานี้ คุณกิตก็ได้ตะโกนไปครับว่าเฮ้ยใครอะมีใครอยู่ห้องนี้หรือเปล่า แต่ก็ไม่มีเสียงอะไรตอบกลับคุณกิตมาเลยครับ เมื่อคุณกิตเข้าห้องน้ำเสร็จก็ออกมาดูว่ามีใครอยู่ในห้องน้ำนั้นไหม ปรากฏว่าชักโครกเหมือนมันจะค้างครับ ชักโครกห้องน้ำห้องถัดไปมันค้าง มันยังกดน้ำค้างอยู่อย่างนั้นครับ คุณกิตก็ไปดึงขึ้นมา แล้วก็เดินกลับเข้าไปในห้องนอนเวรครับ เมื่อคุณกิตเดินเข้ามาในห้องนอนเวรแล้ว ก็ได้ปิดไฟตามจุดต่างๆ เปิดไว้แค่จุดที่จำเป็นเพียงเท่านั้น ตัวเขาก็ได้ปิดทีวี และตัวเขาก็ได้นอนลงครับ แต่ทว่าตอนที่คุณกิตกำลังนอนอยู่นั้น คุณกิตได้ยินเสียงครับ เป็นเสียงฝีเท้า คล้ายๆกับหนู หรือว่าเป็นสุนัขกันนะ เพราะมันเป็นเสียงฝีเท้าที่ค่อนข้างหนัก แต่ผมว่าน่าจะเป็นฝีเท้าคนมากกว่า เหมือนมีคนเดินอยู่บนเพดานครับ ตอนแรกมีเสียงก้าว สักพักมันไม่ใช่มีแค่สองเท้าที่เดินไปเดินมา มันเหมือนมีหลายๆคนที่กำลังเดินไปเดินมาอยู่บนเพดานนั้น เสียงมันดังอยู่บนเพดาน คล้ายๆกับคนเดิน สักพักมันเหมือนกับคนวิ่งครับ ทำให้ตัวคุณกิตนั้นเริ่มนึกขึ้นได้กับคำพูดของนายทหารเวรคนนั้น ว่าถ้าเห็นหรือได้ยินเสียงอะไรก็อย่าไปทัก ตัวคุณกิตครับ ก็เลยเงียบไม่ทักนอนฟังเสียงนั้นไปครับ นอนไปสักพักจู่ๆคุณกิตก็หลับไป แต่ทว่าครับเมื่อคุณกิตหลับไปนั้นคุณกิตบอกว่าในความฝันที่คุณกิตฝันนั้นครับคุณกิตฝันว่าเสียงฝีเท้าบนหลังคาบนเพดานนั้นมันดังมากกว่าเดิมทำให้คุณกิตต้องสะดุ้งตื่นขึ้นมา เมื่อคุณกิตสะดุ้งตื่นขึ้นมาครับตัวคุณกิตกำลังปวดท้องอยากจะเข้าห้องน้ำเดินเปิดประตูออกไปจากห้องเสมียนเวร แต่ทว่าภาพที่คุณกิตได้เห็นมันไม่ใช่อาคารที่ตัวเขาเคยทำงานอยู่ มันเป็นอาคารเก่าๆหลังหนึ่งและก็มีศพครับมีศพที่นอนเรียงรายกันเป็นแถวศพที่อยู่ในห่อในถุงซิปสีดำนอนเรียงกันและก็มีเหมือนแพทย์และก็พยาบาลเดินมาตรวจศพเช็คทีละศพเช็คทีละศพกลิ่นในโรงนั้นมันเหม็นเน่ามากๆศพแต่ละศพนั้นครับดูเหมือนถูกไฟคลอกบางคนก็แขนหักบางคนก็คอหักแต่ละศพนี้มันน่ากลัวมากๆมีน้ำหนองไหลเยิ้มบางศพ แต่ศพส่วนมากที่คุณกิตเห็นนั้นครับมันเป็นศพที่เหมือนโดนไฟคลอกเกือบทุกศพเลยแล้วภาพที่คุณกิตเห็นกำลังตะลึงอยู่นั้นมันก็มาโผล่ตรงหน้าเพราะมันมีศพศพหนึ่งครับที่มันนอนอยู่ตรงหน้าคุณกิตมันเด้งตัวขึ้นมาใบหน้าของศพนั้นห่างกับหน้าคุณกิตเพียงแค่หนึ่งฝ่ามือหน้าของศพนั้นซีกซ้ายโดนไฟคลอกจนเห็นเป็นสีดำเกรียมด้านขวานั้น เป็นผิวที่ลอกจากการโดนไฟเผาหน้าเต็มไปด้วยรอยเลือดและคราบรอยไหม้คุณกิตเห็นอย่างนั้นครับกลัวมากๆและจู่ๆครับคุณกิตก็สะดุ้งตื่นขึ้นมาจากความฝันนั้น เมื่อคุณกิตสะดุ้งตื่นขึ้นมาแล้วตัวเขาครับเหมือนเดจาวูยังไงอย่างนั้นตัวเขาปวดห้องน้ำอยากจะเข้าห้องน้ำครับคุณกิตตกใจจากความฝันอยู่เมื่อครู่นี้ลุกขึ้นมาก็นึกในใจว่าเราแค่ฝันไปอย่าไปคิดมากเลยเปิดประตูห้องเสมียนเวรออกไปเพื่อที่จะไปเข้าห้องน้ำครับ แต่ทว่า ภายในอาคารแห่งนั้นมันเต็มไปด้วยศพเหมือนที่คุณกิตฝันเห็นเมื่อครู่นี้เลยคุณกิตรีบปิดประตูเข้ามานั่งอยู่ในห้องพยายามตั้งสติครับเหงื่อที่ไหลไปทั้งตัวมือที่ชุ่มไปด้วยเหงื่อนี้ครับคุณกิตพยายามขยี้ตาตัวเองอีกครั้งสูดลมหายใจยาวๆว่าสิ่งที่เราเห็นมันไม่เป็นความจริงมันไม่เป็นความจริงบอกกับตัวเองอย่างนี้ครับเมื่อคุณกิตเลื่อนประตูเปิดออกไป ปรากฏว่าในอาคารนั้นครับมันเป็นอาคารตามปกติไม่ได้มีศพเหมือนที่คุณกิตเห็นเมื่อครู่นี้แล้ว ตัวคุณกิตก็ถอนหายใจออกไปเฮือกใหญ่ แล้วก็เดินไปเข้าห้องน้ำครับตอนที่คุณกิตเข้าห้องน้ำเสร็จนั้นเดินออกมาคุณกิตบอกว่ากลิ่นในโรงนี้มันเหม็นเน่าเหมือนมีศพอยู่จริงๆแต่เขาไม่ได้เห็นศพเหมือนในความฝันนั้นแล้วครับตัวคุณกิตเริ่มใจคอไม่ค่อยดีไม่กล้าที่จะนอนต่อแล้วในคืนนี้เพราะเวลานี้ครับมันก็ปาเข้าไปจวนจะ 3:30 แล้วตัวคุณกิตครับก็เดินกลับมาที่ห้องจ่าเวรห้องเสมียนเวรนั่นแหละครับแล้วก็เปิดทีวีนั่งดูทีวีจนเช้าเลยแหละครับระหว่างที่คุณกิตดูทีวีนั้นคุณกิตบอกว่าตัวเขาก็ยังเห็นเงาแวบไปแวบมาผ่านหน้าประตูห้องพักจ่าเวรห้องพักเสมียนเวรนั้นอยู่บ่อยครั้ง จนถึงเช้าเลยล่ะครับเมื่อเช้าขึ้นมา คุณกิตด้วยความงัวเงียที่ไม่ได้หลับเมื่อคืนนี้ก็เรียกทุกคนมารวมแถวทำความเคารพธงชาติอะไรเสร็จตัวเขาครับก็ได้ส่งเวรให้กับพี่คนอื่นถัดไป และได้เอาเรื่องราวที่เขาเจอมาเมื่อคืนนี้ ไปคุยกับรุ่นพี่ที่เป็นรุ่นพี่อาวุโสที่นำดอกไม้มาไหว้บนหิ้งพระเมื่อวานนี้ครับคุณกิตก็ไปคุยกับรุ่นพี่คนนั้นบอกว่าเมื่อคืนน่ะน่ากลัวมากเลยพี่รุ่นพี่คนนั้นบอกว่าไม่ต้องเล่าเรื่องราวมันเป็นแบบนี้ใช่ไหมเห็นภาพศพในโรงเก็บมีเสียงคนวิ่งบนเพดานคุณกิตบอกว่าใช่เลยใช่เหมือนที่พี่พูดจริงๆแต่ว่ามันมีร่างของคนคนหนึ่งมายืนอยู่หน้าห้อง พักเสมียนเวรด้วย และกลางคืนที่ผมนั่งอยู่ในห้องนั้นมีเงาแวบไปแวบมาอยู่หน้าประตูนั้นด้วยรุ่นพี่คนนั้นถึงกับงงว่าเงาที่เขาเห็นนั้นคือใครเพราะว่าตัวรุ่นพี่คนนั้นก็ไม่เคยเจอเหมือนกันรุ่นพี่คนนั้นก็เลยเล่าให้กับคุณกิตฟังไปครับว่าเมื่อก่อนหลายปีที่ผ่านมาโรงแห่งนี้มันมีสถานที่ว่างเยอะซึ่งตรงกลางที่ผมเล่าไปว่าตรงกลางมันคล้ายๆกับโรงยิมนั่นแหละครับพื้นที่ว่างตรงนั้นมันมีที่ว่างเยอะแล้วที่ที่เขาอยู่นั้นครับเครื่องบินประสบอุบัติเหตุจนทำให้มีผู้เสียชีวิตหลายคนทางการที่เข้ามาเก็บกู้มาช่วยเหลือครับนำศพกู้ร่างผู้เสียชีวิตออกมาจากเครื่องบินนั้นแต่ไม่รู้ว่าจะนำไปไว้ที่ไหนเพื่อจะชันสูตรเพื่อจะหาว่าร่างนั้นเป็นร่างของใครครับทางการจึงนำศพของผู้เสียชีวิตเหล่านั้นมาวางไว้ในโรงแห่งนี้แหละเพื่อที่จะมาชันสูตรพลิกศพและระบุผู้เสียชีวิตว่าเป็นใครบ้างในโรงนี้ตอนนั้นจึงมีศพอยู่หลายศพเลยทีเดียวทำให้คนที่เข้าเวรในอาคารแห่งนี้ในช่วงแรกๆที่มีศพมาวางนั้นทุกคนเจอเหตุการณ์คล้ายๆกันนั่นก็คือได้กลิ่นเหม็นเน่าได้กลิ่นเหม็นไหม้ และเจอร่างของผู้เสียชีวิต บางก็เดินวนไปวนมาในอาคารแห่งนี้ ไม่ว่าใครก็เจอกันบ่อยๆ โดยเฉพาะจ่าเวรหรือเสมียนเวรที่เพิ่งเข้าเวรเป็นครั้งแรก มักจะเจอกันเป็นประจำ และเสียงฝีเท้าที่มันวิ่งอยู่ข้างบนหลังคา ก็น่าจะเป็นเด็กที่เสียชีวิต เด็กคนนั้นก็คือลูกของช่างก่อสร้างที่มาทำอาคารแห่งนี้ นำลูกน้อยมาเลี้ยงตอนที่เขามาทำงานมาสร้างตึกแห่งนี้ แต่บังเอิญว่าลูกเขานั้นเล่นซนทำให้มีเสาต้นหนึ่ง ล้มทับตัวลูกชายเขาจนเสียชีวิตแล้วครับ นั่นก็เป็นเหตุการณ์ที่คุณกิตได้ไปพบเจอมา และเรื่องราวที่รุ่นพี่ของเขาเล่าให้กับตัวคุณกิตฟัง เกี่ยวกับการที่ได้เจอเหตุการณ์หลอนๆในการเข้าเวรที่นี่แหละครับ และที่สำคัญ วันที่คุณกิตเข้าเวรนั้น เป็นวันครบรอบที่เกิดเหตุเครื่องบินตก และมีการนำศพมาวางไว้ในอาคารแห่งนี้ ด้วยล่ะครับ จึงทำให้ทุกวันครบรอบนั้น มักจะมีคนเห็น หรือบางครั้งก็มีคนได้กลิ่นเหม็นไหม้หรือได้กลิ่นศพ อยู่บ่อยครั้ง อยู่เกือบทุกปีเลยก็ว่าได้ รุ่นพี่คนนั้นก็มักจะนำดอกไม้ธูปเทียนและขนมเล็กๆน้อยๆ มาไหว้พระเพื่อที่จะให้ช่วยดูแลปกปักรักษาคนที่เข้าเวรในอาคารสถานที่แห่งนี้ เพื่อที่จะไม่ต้องเจอเรื่องราวหลอนๆแบบที่รุ่นพี่คนก่อนๆเคยพบเจอมา และนี่ก็คือเรื่องราวที่รุ่นพี่อาวุโสคนนั้นเล่าให้กับคุณกิตฟังครับ เมื่อคุณกิตได้ยินเช่นนั้น ถึงกับขนลุกไปเลยทีเดียว รีบยกมือไหว้พระพุทธรูปที่ตั้งอยู่บนหิ้งนั้น ที่ช่วยปกปักรักษาให้เขาไม่ต้องเจออะไรหลอนๆมากไปกว่านี้ครับ ตัวคุณกิตเริ่มรู้สึกใจคอไม่ค่อยดี และตัดสินใจแล้วครับว่าขอไม่เข้าเวร เฝ้าอาคารสถานที่นี้อีกแล้ว ขอจ้างรุ่นพี่คนอื่นที่มีประสบการณ์ช่ำชองมากกว่า ให้เข้าเวรแทนตัวเขาดีกว่าล่ะครับ และนี่ก็เป็นเรื่องราวการเข้าเวรในวันครบรอบโศกนาฏกรรมเครื่องบินตกที่คุณกิตได้ไปพบเจอมาล่ะครับ คุณมีความคิดเห็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเรื่องราวเรื่องนี้ คุณคิดว่ามันน่ากลัวกี่คะแนนครับสำหรับคุณสำหรับผมนะครับ ผมบอกว่ามันน่ากลัวมากๆเลย ผมว่าให้10เต็ม10ไปเลยแหละครับ แล้วคุณมีความคิดเห็นยังไง ลองคอมเมนต์กันมาได้นะครับสำหรับพี่ท่านหนึ่งที่มาคอมเมนต์ไว้ว่าอยากฟังเรื่องราวเกี่ยวกับผีที่ทหารไปพบเจอมา ผมก็นำมาเล่าให้ฟังตามคำสัญญาแล้วนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามกดไลค์1ไลค์1คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ใครที่รับฟังเรื่องราวเรื่องนี้ก่อนนอน หรือใคร ที่ต้องเข้าเวรเฝ้าอาคารสถานที่ ก็เช็คประวัติให้ดีๆนะครับ เพื่อคุณจะได้ไม่ต้องเจอเหตุการณ์เช่นเดียวกับคุณกิตนี้แหละครับสำหรับวันนี้ สวัสดี ครับ หากคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สุดท้ายนี้ใครมีเรื่องราวหลอนๆสามารถคอมเมนต์ลงมาพูดคุยแลกเปลี่ยนประสบการณ์ขนหัวลุกกันได้เลยครับสำหรับวันนี้ สวัสดี ครับ